Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl.
นี่ครับผมได้1แต้มแล้วฮะ นี่ครับปลาผม1แต้มครับ เห็นไหม เบ็ดคันนี้ฮะเบ็ดคันนี้ เดี๋ยวเอาอีกนะฮะ สวัสดีครับวันนี้น้าอาทฮะมากระชากปลานะครับ นี่ฮะเบ็ดเต็มเลยนะฮะ เปิดคลิปช้าหน่อยหนึ่งครับวันนี้น้าอาทได้มาตวงฮะ สวายฮะ นี่ครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ คลิปนี้มากระชากปลานะฮะ ดูนะฮะ นี่ครับยืนกระชากปลากันเต็มเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> มือปืนทั้งนั้น
เต็มหมดเลยนะ
นะเบ็ดน้า ได้มาตวงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูฮะว่าน้ำแรงแค่ไหน นี่ฮะ คนทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย กระชากกันอย่างเงี้ยกันนะน้ำแรงมาก อาจจะมองมืดไปสักนิดนึงนะฮะไม่อยากถ่ายไฟให้เดี๋ยวปลาไม่เข้า นี่ฮะน้าคนนี้ก็จะลงอีกนะอีกคันนึงฮะ
สายไกลนะครับ สายไกล
โอเคฮะเดี๋ยวนะไปกระชากอีกสักไม้นึงนะครับ
มันน่ะ มันพี่ต้มมาหา
นี่นะครับ น้ำมันนะฮะ
ตัวอย่าพูดจาแบบ
นี่ผลงาน
แปลกใจ
3ตัวใหญ่ฮะ1ตัวเล็กนะฮะ ยอดนะครับ
ป้า
ไซส์นี่น่าจะประมาณ5โลกว่าได้ฮะเท่ากับไซส์ผมนะ โอ้สุดยอดฮะ เนี่ยดูฮะดูคนนะฮะ
มีใครเอาหอยทอดผัดไทยเปล่า
เทียบฮะ
ใครเอาหอยทอดผัดไทยเปล่า
โอเคครับเดี๋ยวส่องมากครับเดี๋ยวเขาด่าเอาฮะคนเยอะมาก ครับเดี๋ยวมาดูฮะว่าผมจะได้สักกี่ตัวนะฮะวันนี้แต่ก็ดึกแล้วละ อยากกลับแล้วได้ตัวแล้วคุ้มแล้วครับนี่ครับได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม เบ็ดพันเลยฮะ แต้มนี้น่าจะประมาณ 4-5 โลได้ครับ เบ็ดพันฮะ ต้องแกะเบ็ดก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับ2แต้มนะครับผม พามาดูปลาผมครับ อ้าวไฟดับ นี่ครับ ไซส์เท่าๆกันประมาณ5โลได้ เนี่ย2แต้ม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับนี่ครับเบ็ด คันนี้นี่แหละสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวดูฮะว่าจะกลับหรือว่าจะกระชากต่อครับ นี่ครับโดนแล้วฮะ
ปลาแล้วบอลรวมทุบแล้วอ่ะ
นี่ครับ
รวม ปลารวม
ปลารวมเหรอ ปลารวม
สายอ่ะ
อ๋อ เบ็ดพันกันยืนไปยืนมา โอเค โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะอาร์ตซอยตันฮะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนคนเยอะจัดนะ ดูนู่นนะฮะคนเพียบเลยฮะคนทั้งนั้นเลยครับ กลับบ้านก่อนนะฮะวันนี้2แต้มฮะเดี๋ยวไปดูแต้มอันนี้ของ น้ำมันนะฮะ4ตัวฮะ4แต้ม ยอด ของน้าอาร์ต2แต้มนี่ฮะ ไม่ไหวคนเยอะฮะเนี่ยฮะดูขาดเลยฮะคนทั้งนั้นเลย คนทั้งนั้นเลยฝั่งนู้นนี่ฮะ ฝั่งนู้นนี่เพียบ
ตีสี่เขาเลิกโตแล้วค่อยมาตก ออกไปทาง
โอ้โหมีบริการผัดไทยด้วยนะครับ
ดีครับ
โอเคฮะไม่แน่ตี 4อาจจะมาอีกหรือไม่ก็ตอนเช้าฮะน่าจะซ้ำ เดี๋ยวเช้าค่อยว่ากันใหม่ครับ คนเยอะจัดฮะ คนเยอะมาก โอเคฮะ ถ้าไม่ได้มาตอนเช้า ถ้าไม่ได้มาตอนเช้าก็ จะปิดคลิปแค่นี้นะครับ ถ้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับวันนี้ผมได้2แต้มมานาซอยตันครับโอเคครับ เดี๋ยวดูฮะว่าตอนเช้าจะมาหรือเปล่าฮะอาจจะมาตี 3นะฮะตี 3หรือตี 4นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับดูรถจอดฮะคนเพียบ ดูว่ารถ คนเยอะมากครับ ดูนะครับเนี่ยโอ้โห นั่นเลยนะครับ คนเยอะมากครับ
แต่ได้ตีแล้วด้วยเว้ย
นี่ครับโอ้โห
แต่รู้จักตอนได้แต่ว่าก็เป็นดี
ได้นะครับ YouTube โอ้ยพี่เอ้ยได้เรื่องเลย
แม่เหมือนให้อยู่
<laughs> นี่ครับคนเยอะมาก นี่ฮะคนเพียบฮะฝั่งนู้นก็คนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเช้าค่อยว่ากันใหม่ฮะถ้าตื่นมาตี 4ก็มาน่าจะมานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวกลับไปดูปลาที่บ้านกันนะครับ นี่ครับกำลังจะกลับให้เขาได้ปลาฮะ เดี๋ยวไปดูฮะว่าเขาเอาขึ้นกันยังไงปลานะครับ ได้ไหมหลุดเหรอครับ
วิ่งลงน้ำ
โดนไหม
จางได้ติอะไรวะ
นี่ครับ
มึงก็ไปทางนู้นดิมึงจะมาล้างทำไมตรงน้ำแรงเรา ไปหางน้ำนู้น
นี่ครับ
เออ นั่นแหละพอหยุดก่อน
นี่ฮะ
เล่นเลยงัดไปถึงน้ำน่ะ
ดูการกระชากปลาของเขานะครับ เห็นตัวยังเห็นตัวยังครับ
เฮ้ยมันเผือปูนนะ
นี่นะครับ แต่เอ็นขาดเสือปูนเอ็นขาด นี่ครับโอ้โหตัวไม่ใช่น้อยฮะ ฟึบขึ้นมาครับ
โอ้โหเฮ้ย ไหนหลุดไม่หลุด
ชึบ
ไหนเกาะถูกนิดเดียวไม่เข้า
ร้อยครับโอ้โหหนึ่งแต้มฮะของพี่เขาไซส์เท่ากับผมเลยครับเนี่ย
เหยียบสิเหยียบสินี่มึงจะหย่อนทำไมระเบียดจะเกี่ยวกู
ไซส์เท่ากับผมเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอด
เหยียบดิเหยียบแล้วตะกั่วไว้ปลาจะสะบัดไป
โอเคครับกลับบ้านดีกว่าถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ผลงานฮะ2แต้ม ยังไม่ตายเลยนะครับ เยี่ยมฮะนี่ผลงานเป็ดคันนี้ครับ ยุงเยอะมาก โอเคครับ สวัสดีครับ ตี 5ฮะตื่นสายไปหน่อยฮะ ตี 5ฮะมาซ้ำฮะที่เดิมฮะคนหายหมดแล้วคนไม่ค่อยมีแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อ๋อมีนาอยู่ฮะ สองคนฮะ ฝั่งนู้นไม่มีแล้วคนหายหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวมากระชากกันครับ นี่ครับ จะ6 โมงเช้านะฮะ ปลาไม่เข้านะฮะ ปลาไม่เข้านะฮะ จะให้ดูกล้องหลังฮะนี่กล้องหน้า นี่ครับ6 โมงเช้าฮะอีก10 นาที6 โมงเช้าครับ คนหายมาแล้วเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนเยอะจัดนะไม่มีที่ลงฮะฝั่งนู้นก็เต็มนะฮะ ฝั่งนี้ก็เต็มฮะยืนเต็มขอบ เลยนะครับนี่ฮะน้ำไหลฮะ ต้องหนีกลับบ้านนะฮะได้ไป2 ตัวเมื่อคืนได้ไป2 แต้มฮะ แต้มละ7 โลฮะ2 แต้มเมื่อคืนตัวเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะ7 โลกว่าๆกับ7 โลพอดีฮะ นี่ครับ เหลือนะคนนี้คนหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกคนนึงฮะแล้วก็ผมอีกคนนึงครับฝั่งนี้ แล้วข้างบนก็ โอ้ยุง น่าจะกลับบ้านกันแล้วฮะเพราะว่ามีแหฮะนะฝั่งนู้นกำลังจะหว่านแห พอหว่านแหไปปลาก็ไม่เข้าแล้วครับ นี่ฮะประตูน้ำเปิดน้ำแรงฮะ กลางคืนน้ำปลามจะสวนขึ้นมาฮะนะฮะเป็นคลองใหญ่ครับ ฝั่งนู้นนะเตรียมตัวจะหว่านแหแล้วผมก็กระชากไปฮะเนี่ยครับ เผื่อมันฟุกมาโดนสักตัวฮะก่อนกลับบ้าน ก่อนไปทำงานฮะไปซื้อของ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าทางไม่ดียังไงสว่างก็กลับมาแล้วฮะ ไม่น่าจะเข้านะครับปลาพอน้ำหวานแหนะครับนะ หวานแหปลาก็ไปมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะฮะตอนสว่างนะครับ ว่าจะกลับหรือจะอยู่ดีโอเคครับโอเคครับ6 โมงกว่าแล้วครับ น่าจะไม่มีแล้วฮะปลาไม่เข้าแล้วเพราะว่าเขาหว่านแหกันแล้วครับนะ หว่านแหฮะ ลุงก็หว่านแหฮะเนี่ยข้างหลังฮะ หว่านแหหมดเลย ปลาตื่นแล้วไม่เข้าแล้วครับ ไม่เป็นไรฮะยังดีฮะ เมื่อคืนได้มา2 แต้มฮะ แต้มละ7 โลฮะ7 โลตัวหนึ่งนะแล้วก็7 โลกว่าตัวฮะไซส์เท่ากันเลยฮะ ได้กันห่างกันประมาณ ครึ่งชั่วโมงฮะ โอ้โหยุงยังมีอยู่ฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับผม นี่ครับ อากาศเช้านี้ฮะ นะเขายืนหว่านแหข้างล่างครับปกติผมจะเอาแหเล็กติดมาด้วยฮะเมื่อวานปลาน้อยฮะ แต่วันนี้รีบฮะต้องไปซื้อของ เดี๋ยวเอากลับแล้วฮะเนี่ยฝั่งลุงก็หว่าน ฝั่งลุงก็หว่านฮะ นี่ครับ ได้ไหมลุง ไม่โดนเลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเหรอ
ลุกขึ้นมา
โอ้โห นี่ครับสายน้ำนะฮะ เตรียมตัวหว่านข้างบนแล้วครับเนี่ย เมื่อคืนแค่ตรงนี้ฮะ ได้ปลาได้ตรงนี้เมื่อคืนนี้ผม น้ำแรงฮะตอนกลางคืนครับ มีน้าท่านนี้ก็ยังกระชากอยู่ฮะ เนี่ยครับผมวางเบ็ดไว้แล้วฮะ ไม่น่าจะเข้าแล้วเขาว่านแหกันแล้วครับ อากาศดีครับตอนเช้าครับ6 โมงพอดีเลยครับตอนนี้ นี่ครับ เรามาดูลุงว่านแหได้ไหมฮะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มากันเป็นคันรถเลยครับพอเช้ามา อ๋อ
หางไปไหน ขึ้นมาหางหาย
โอ้ขึ้นมาหางหายไปไหนอะ
ปอบกินเปล่า แมวกินนะดิเพราะเรายังว่าอะไรว่าเลื่อมเรามาตาเลื่อมจริง
<laughs> นี่ครับ จริงไหม ตัวเงินตัวทองอะดิ
เออ แมวเราขึ้นไว้นี่ตอนตี 2ไง
เอ้ามีแมวด้วยเหรอ
ยังไม่ตายเลย ฮะ
มีแมวด้วยเหรอ
มีดิตา
แมวมันกินเหรอ
แมวตาเลื่อมอ้าวอะไรว่าตาเลื่อมเดินพักจากนู่นมาดูโอ้โหแมวมันคาบปลาเลย
หางหายเลย โอ้ ตรงนี้นะครับแมวกินปลานะฮะขอได้ปลาตั้งแต่ตี 4ฮะ หางขาดไปเลยครับ <laughs> นี่ครับ
คนเซอร์กับแมวแมวลักปลาไปกินครึ่งตัวนะครับ
<laughs>
มัวแต่เพลินอยู่เกือบหมดตัวเลย
เนี่ยเช้ามาฮะโอ้ฝั่งนู้นมาว่านแหกันแล้วฝั่งนู้น
นั้นไม่ได้เลยตรงนั้นทั้งทีมเลย
ทั้งทีมเลยนะครับ
ได้ยังไง
โอเค
ได้เลยนะ
เซียนกระชากปลาก็ต้องเก็บเบ็ดแล้วฮะเขาว่านแหทีมว่านแหกันมาเยอะเลยฮะ
นี่ที่ตรงนั้นเลย 3 ตัวเสด็จไปเลยนี่ มาในแกงแก
ตอนนี้
หมดเลย
นี่ครับให้ดูบรรยากาศครับรอบๆฮะ บรรยากาศดีฮะเช้าๆนี้ หว่านแหกันแล้วครับ มากันเป็นแถวเลยครับเซียนแหครับ เพียบ <laughs> ปกติผมจะเอาแหน้อยมาด้วยนะ กระชากปลาไม่ได้ผมก็จะหว่านแห เปิดวันนี้รีบฮะ เอาเบ็ดมาอย่างเดียวฮะเอาเบ็ดมาแค่คันเดียวพอ แต่ก็คุ้มแล้วเมื่อคืนได้ไป2 แต้ม คุ้มแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวดูเขาหว่านแหนะครับ พามาชม นาๆเขาหว่านแหกัน ครับ ดูครับหว่านละ เดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้เขาหว่านปลาน้อยกันนะครับแหที่นะครับ แห3 เซนนะฮะ2 เซน3 เซนนะครับ ดูครับว่าเขาจะได้ปลากันหรือเปล่าน่าจะได้ฮะ อันนี้ผมเคยเจอฮะผมเคยมาหว่านคู่กับเขาฮะ ได้กันเยอะฮะไม่งั้นเขาไม่มากันนะฮะ เดี๋ยวดูฮะว่าเขาจะได้กัน เยอะหรือเปล่า ไปเลยลุง <laughs> ลุงก็หว่านนะโอ้โหขยันมากลุงแข็งแรง โอ้ปลาน้อยเพียบเลยนะครับ ลูกปลาเพียบนะฮะแผลเขาที่ฮะ นี่ฮะ โอ้ปลาสร้อยฮะ ปลาสร้อยปลาตะเพียนหางแดงฮะปลาตะเพียนขาวนะฮะ เยอะฮะน่าจะได้เยอะโอ้ได้อยู่ครับ เนี่ยขาวนี้น่าจะได้อยู่แล้วครับ นี่ก็หวานครับ โอ้พอได้กินกันนะครับปลาเข้าฝูงนะปลาน้อย นี่ครับ ดูของน้าเขาครับของลุงกำลังหว่านฮะน้าข้างบนฮะเดี๋ยวสาวเชือกนะฮะ เซียนเบ็ดกลับบ้านหมดแล้วเหลือแต่เซียนแห่นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วว่าไม่มีนะฮะฟรีนะฮะ ดูลุงหว่านนะครับแข็งแรงมาก แห่12 ศอกนะฮะ เอ็นเกลียวฮะของลุง จมไวฮะ เอ็นมันเบาฮะ เดี๋ยวรอลุงดึงขึ้นมานะครับ เนี่ยพวกนานาสะพายเบ็ดกลับบ้านกันแล้ว ผมก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว ดูลุงดึงขึ้นมาก่อนก็จะ กลับบ้านแล้วครับ ไปทำงานต่อ นี่ครับ โดนไหมลุง ลุงจะหว่านปลาใหญ่นะฮะแห่ใหญ่ อ๋อนี่แห่น้อยได้อยู่ครับ ไม่มี ฟาว ฟาวครับ <laughs> ปลายังไม่เข้าฝูงลุง ไหนลุงปลาลุงอยู่ไหนครับ โอ้นี่ครับ ของลุงคนนี้นะครับ มายืนคู่ผมตั้งแต่เมื่อคืนนะแต่แกไม่ได้กลับบ้านนี่นะครับ โอ้ไม่ใช่น้อยนะครับ1 2 3 4 5 6 7ตัวฮะ8ตัวทั้งตัวน้อยนี่ฮะ สุดยอดฮะลุง คุ้มฮะคืนนี้เมื่อคืนตีคู่กันมาฮะแต่ผมกลับบ้านก่อนนะคนเยอะจัดแต่ลุงแกอยู่ทั้งคืนนะยันเช้าเลยนะครับ สุดยอด นี่สองตัวนี้ของน้าเขาครับ นี่เซ็นแห่ลงแล้วฮะ
สองรอบสามรอบ
บรรยากาศด้านบนนะฮะ
มาตี
เมื่อกี้ผมกระชากด้านล่าง
มันก็หลุด
เมื่อกี้ผมไปกระชากตรงนี้ฮะเมื่อกี้นี้
ได้ตรงนี้อะไรไปเก็บได้
เมื่อคืนได้ตรงนี้กันนะข้างล่างฮะ อันนี้มันอยู่บนประตูน้ำฮะ ครับเดี๋ยวผมมาปิดคลิปแค่นี้นะครับ เช้านี้ไม่ได้นะฮะ เนื่องจากเขาหว่านแห่แล้วไม่มี ปลาไม่เข้านะครับนี่ครับ เมื่อคืนนี้ก็กลับไวฮะตรงนี้ฮะยืนกันเต็ม หมดเลยครับ ยืนเต็มหมดฮะเมื่อคืนนี้ผมมาตอนทุ่มครึ่ง ลงเบ็ดได้ ครึ่งชั่วโมงฮะ2 ทุ่มได้ปลาแต้มหนึ่งฮะ 2 ทุ่ม 5 นาทีฮะเมื่อคืนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็3 ทุ่ม ก็ได้ตัวหนึ่งฮะ ได้ตัวหนึ่ง เมื่อคืนนี้พอได้ปุ๊บคนเขาก็มายืนแทนที่หมด ทีนี้ก็ไม่มีที่ลงฮะ ฝั่งนู้นนะฮะ ตั้งแต่ข้างบนนู้นมาเลยฮะเมื่อคืนฮะ ไล่มาเลยฮะเนี่ย ยืนเต็มหมดฮะ เมื่อคืนนะคนเยอะมาก แต่ปลาเข้าดีฮะเมื่อคืนนี้ ยุงยังมีอยู่ <laughs> เมื่อคืนก็กลับ 3 ทุ่มครึ่งฮะเนื่องจากไม่มีที่ลงคนเยอะด้วยแต่ก็และอีกอย่างหนึ่งก็ได้ปลาด้วยฮะเมื่อคืนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องน้าซอยตันนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับอาจจะมากระชากปลาเหมือนเดิมนะแต่คืนนี้น่าจะไม่ว่างฮะ คืนพรุ่งนี้ผมน่าจะมาอีกสักรอบนึงนะครับ โอเคสวัสดีครับ